ถ้วยใหญ่เยี่ยๆครับแล้วเราสั่งมา3ครับ เบรกเป็นมิโซะแต่เป็นมิโซะแบบเผ็ด และนี่คือไฮไลท์เขาครับทองคัตสึหมูทอด
โอ้ ยังไม่เคยกินเนี่ยครับก่อน เข้มข้นมาก
คนเยอะ
ฮะ
คนเยอะ
คนเยอะ เยอะจริง
ไม่เคยกินราเมงกันหรอ
ไม่
หมายถึงเราอะ
เอาครับ
แม่ง
ผ่านไป5 นาที
ได้กินแน่นอน
นี่
ถ้ามีใครมาเปิดไทยซีหมีเกียงนี่กูว่าคนได้กินเยอะนะ
เออ
แล้ว
แรม
เอาข้าวหมูทอดไหม แล้วก็ราเมงไหม
ได้ครับราเมง ได้ feel นะ
หมด feel แล้ว ได้ feel เฮียอะไร
ได้ feel อยู่
40 นาที รอไปชั่วโมงครึ่ง
มีอะไรจะบอกกับคนข้างหลังไหมครับ
ขอบคุณนะครับที่พามากินร้านอร่อยนะครับ
อร่อยต้องลอง
ขอบคุณนะครับ กูแดกทุกปี
อร่อยกันไหม อร่อยกันไหม
ชามใหญ่มาก
ใหญ่ ไหนสักคำสักคำสักคำไม่ใช่ขอกินสักคำอ่ะ ต้องสูนให้
ตัวใหญ่เยี่ยๆครับแล้วเราสั่งมา3ครับให้ดูนะครับว่าน้ำมันเขาเยอะขนาดไหนพวกนี้นี่คือพลังงานมหาศาลนะครับพันกว่าแคลอรี่ดูน้ำมันเขา โอ้ย ในช่วงอากาศที่หนาวๆลองดูชิมให้ชิมให้ น้ำซุปเขาเข้มข้นกว่าที่คิดมากเข้มข้นจัดจ้านมีความเผ็ดร้อนหมูอร่อยโอ้โหนี่จัดจ้านมากๆ โคตรดีเนี่ยเป็นมิโซะแต่เป็นมิโซะแบบเผ็ดอ่ะ แล้วดูไขมันเนาะ ข้างนอกอากาศหนาวๆแบบร้อนไปถึงคอร้อนแบบมันอบอุ่นไปทั่วตัว
โอ้
เพื่อร้อน
แรง ยัดเข้าไปอีกเอา เอาอีก เอาอีก
น้ำมันมา อันนี้เป็นแลมครับผัดกับถั่วงอก กลิ่นแลมโดดเด่นมากนะครับ คนที่ไม่ชอบอาจจะไม่ชอบอันนี้ แต่นี่เป็นคนชอบกลิ่นแลมมันจะเป็นกลิ่นฮีนฮีนหน่อยฮีนฮีน กลิ่นรสชาติของขิงค่อนข้างจะชัดเจนครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบกินผัดผักที่ว่าดีเบาๆผมไม่งั้นที่เหลือมันแน่นไปหมดและนี่คือไฮไลท์เขาครับทองคัตสึหมูทอดนี่ครับ นี่
ชุบ
โอ้ยราดกับไข่ เขาก็จะอร่อยมากแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเมืองไทยนะคือไม่ได้กรอบนุ่มๆหมูมีความฉ่ำมีความมันแล้วก็หมักมาดีรสชาติกลมกล่อมมากถ้าใครมาที่แนะนำราเมนเบอร์1
อืมนี่เบอร์หนึ่งเลย
ของข้าวเบอร์2
อ่า
แยมเบอร์3
อ่า
ไปกินข้าวกินข้าว
นุ่มมาก โอ้ เนี่ยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
เข้มข้นนะ
เข้มข้นมากโหเป็นรสชาติที่ไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อนเลย
ในระหว่างที่ทุกคนแดกกันไม่ไหวจะตายห่า พี่ได้แดกไปแล้วครับ3ถ้วย ใหญ่ตกใจดีนะเราไม่ได้นั่งโต๊ะนั้น ตอนนี้แดกข้าวเปล่าแล้วดูดิ
น่ากลัวจังเลย
ข้าวเปล่าจานใหญ่ด้วย
น่ากลัวจังเลยตัวนี้